รักตัวชอบตัวเนเธอถึงจะแกฉันก็ไม่แคร์ใครหรอกโอ้ยอยู่ตต่างจังหวัดด้วยด้ไปไหนฮัลโหลฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากยู่